สองคนยูกิกับพี่เมย์สองคนเดียวเดียวเบื้องหน้ากัน
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่แม่แม่
แล้วก็เดียวเบื้องฝ่า
แฟนคลับเอฟ ซี ทางช่องแบงค์ นนทชัย Official นะครับ
ว่าอีฮานี่ล่ะ
อีสี
อีสี
บรรยากาศการซ้อมนะครับ
มึงไปอย่างนั้นไป
มึงไปเอิ้นมันไป
ไลฟ์ห้าสิบห้าจะได้ไม่ลืมกันวันแรกครับ
ไว้ กูกระย่านตายอยู่นี่เขายังมาหมายี่ห้อนี่มันกัดสิบอยู่
น้องยูออกฉากแรกนะครับ
เออหมายี่ห้อนี่
พี่เอกมา หัวหน้านกกำกับการแสดงครับพี่น้องหัวหน้านั่งกำกับแจกบท
ลิโอหาผาดำมาคุ้มข้างหลังไว้
นี่มันแห้งๆอยู่นี่
คุ้มตั้งแต่นางล่าง
แจกบท
มึงอะไรอีสีน่ะมึงสมควรตายก็มัวไป
มาข้างหลัง ผาดำที่เหลืออยู่ข้างใต้
ไล่นี้เขามีหอดเถียงนาด้วยครับ
เอาอีฮานี่แม่ตูก็บอกไงแก
ไล่นี้มีเถียงนาด้วยนะครับเถียงนาข้างๆนะครับฉากข้าง
มาโอน้อยออกกันนี่มาคือว่าผู้ใดสิเป็นผู้ไปเอิญมา จะคว้ากับแพ้ที่เราได้ป่ะอันยุกีกับพี่เมย์งุ้มเธอแต่ผู้เดียว ผู้ใดผู้ใดน้อยผู้ใดน้อยเป็นคนไปเอิญ
ใจหน่อยไปค่อยไปเอิ้น เออสั่นก็ได้ สั่นก็ได้
โอ้ยป้าเราเอาไหม มามาเล่นโอน้อยออกผู้ใดเอาแบร์เป็นคนไปเอิญ แล้วเราไปเอาแบร์
หัวหน้าของเราครับ หัวหน้านกกำลังแจกบทครับพี่น้องแจกบทให้น้องศิลปินทุกคนแล้วครับ หล่อมากวันนี้หัวหน้าของผม
นั่นแม่มึงเอ้ยป้า
<laughs>
ป้านั่น แม่มึงเอ้ยอีสัว
เก่งรอบด้านครับเก่งทุกอย่างครับ
มึงด่ามากูติ
ทุกเรื่องนี้หัวหน้าหัวหน้าคือจะแจกบทให้ทุกคนเลยนะครับจะแจกบทพูดบทอะไรไปแล้วบานนี้พี่น้องย่างไปบอกเองเลยบานนี้
กูนี่ละ โอ้ย ป้า
<laughs>
อีตัว อีตัวแกเสียง อีตัว
เอาแมวเกี่ยวกับเปี้ยไปใส่บา
สูเสียงหมาป่ะเนี่ยเสียงหมาจะได้ติดมาดักนี่ มันก็แม่มึงเข้าไปใกล้ๆ
น้องโย
อีเจเล่ เออ อีเลโน่
ออกฉากแรกครับ
แล้วเทียกลับไป
น้องโยออกฉากแรก
โอ๊ยว่ามีหมาตัวนี้อีฝ่าฝ่ายางเขาบ้านเลยฝ่าอีตัว
เมื่อคืนคุยงานกับสุลต่านเบิดมือแล้ว
บ่ได้หูมันแรงมาเลย แตก
เร็วๆสี
พี่เหมยนะครับกับน้องโย ป้าเหมย
ตัวนั้นคือดังคือดัง เสียงหมาสิไปแห่มาเป็นงัว
<laughs>
เอางัวกว่า ตามบนให้ลงหน่อยนะครับ
คืนนี้แน่นอน เจอกันกับอะไรอ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับ
เอาเดี๋ยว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 อย่าเป่า ลูกเจ้าไล่หมากะเซตัวเนาะ เซบูบูบีบีเซอีหาขาบข้อมึงไปสิแม่ไล่หมาแม่ไอ้สิมาแดนคุมขึ้นจะแดนคุมกับใต้ดิแม่ เอาไหม
เลียนนี้หมาเตะบันเลียนนี้หมาเตะ
แล่นหนีหมาไอ้แล่นแบบแล่นซ่าแห้ง
<laughs> ทาเรียนนู่นแหละทาเรียนยังไง เออเออเฮ็ดเฮ็ดเออเฮ็ด <laughs> เฮ็ด
แล่นแบบแล่นแบบแสดงละคร แต่แล่นอีหลีนี่กาวหนึงนี่ไปโลดนึงแล้ว
เลี่ยเลี่ย เอาเตียงออกมาด้วยนะ
<laughs>
ยูซื้อซื้อมาดิยูซื้อ ขวดเอาเอามือขวดเป่าไหมเอ๋ไหมคิ้ว เออเออมึงก็เรียกง่ายๆนะอีฮามึง เออ
หากันคน
บัดนี้อาฟ้าเอายอออกมา โอ้ย อีตูด จับหน้าพี่เอกจับหน้าพี่เอกมึงแต่งเดินโดดได้ซ้ำนี่ตีหน้ามึง
มึงแต่งโดนๆมึงได้สมีตินามึง
บอกดีๆแล้วกูสิบอกนะกูสวบข้อมึงเด้
มึงใส่รอบพื้นยางหนามึงมายืนสักแค่
มึงใส่รอบพื้นเอียงหนามึงมายืน
พี่เอกอีหามึงมาหากูกับงามยุคหัวต้องมายืนตอนกูแลนไล่หมาจับหมาไปมึงนี่ละ
ว่าหันกูกะงามอยู่หัวจะมาถือว่ากูเรียนไล่หมาดิตัว
มึงสิได้อ่ะไม่ยังไงมึงสิได้เรียงมันอีสารพันมันสิหอดมือเหรอเด้
มึงสิได้เลี้ยงบ่นี่สารพันนี่มันสิฮอดมือฮอดเว้นละเด้
มุกกูพร้อมตะโดดแล้ว
แล้วมึงกูกับความตะโดดแล้วพร้อม
อันชื่อว่าเด็ก
นัดหมู่นัดพวกเจ้าของบ่เตือนนี่หา
ปานี้สี
อีป่านี่อีสีอีบ้านหน้าอีปวดสูกูกะสิไปอยู่มั่วตูก็มันสิไปซ่าไม่รู้ว่ากูเฮ็ดอีหยังอยู่
รถกูห้าง
รถมอตู่ห้างมอเตอร์ไซค์รางหัว
รถพ่วงมุกกูห้าง
ยังก่อน
รถพ่วงมุกกูห้าง
รถพ่วงมอตู่ห้าง
รถซาเล้ง
เออรถเออรถท่าเลียงรถพ่วงมอตู่ห้าง
เอายุกิเฮ้ย รถกับห้าง สู้กับมิตรผู้ห่าง
โอ้ย รถกับห้าง สูกับมีแต่ผู้ห่างๆเบิด
อ้าวอ้าว
กูสิไปปากอีสะบัด
เออ
กูเพื่อนสาวมึงได้ดิ
มึงอย่ามาปากดีกับกูเด้อ
กูเพื่อนสาวมึงได้ดิมึงจะมาปากดีซ้ำมูตูเด้อ
เอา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 มาวันละห้องกับแฟนเอาหมามึงไปเมียงสักวัน ป้าบอกเขา ไปซั่วหมาไปเก็บสักวันเอามันไปพักไว้
ก่อนกูจะเอาหมาไปเก็บนั่น รู้เอาสินมาให้